สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Channel worapat promkasikorn นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว นี่ครับ DX Toridevendor นะครับ หรือมอเตอร์ไซค์ของ ไรเดอร์โอส นั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะมาคู่กับโทระแคนดรอยอันนี้นะครับ แต่โทระแคนดรอยนี้ผมเคยรีวิวไปพร้อมกับแคนดรอย8ตัวที่ผ่านมานะครับ ซึ่งแคนดรอยผมจะไม่เจาะรายละเอียดมากแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะรายละเอียดที่มอไซค์แล้วก็เอาโทระแคนดรอยมารวมในมอไซค์เลยนะครับไอเรื่องการแปลงร่างที่ไม่ใช่โดยใช้มอไซค์เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วนะครับ ก็ใครไม่ได้ดูก็ไปหาดูได้นะครับ โอเคนะแล้วก็ดูรายละเอียดกันนะครับ นี่นะครับผมก็สามารถวิ่งได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะแบบมันตั้งไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีกระป๋องนะฮะโอเคเนาะนะครับสวิตช์ปิดเปิดนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับจะแปลว่ามีเสียงนะครับ เปิดไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ จะเป็นการเล่นเสียงนั่นเองนะครับ กดดูโอเคนะครับ แล้วก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าโทรเวนเดอร์เป็นได้ทั้งมอไซค์เป็นได้ทั้งตู้กดน้ำนะครับ ถ้าเป็นตู้กดน้ำเนี่ยก็คือเราทำแบบนี้นะครับก็คือเราหุบไอ้ตรงนี้ก่อนนะได้หุบมาปั๊บแล้วก็ตรงนี้นะครับ หักอย่างนี้ แล้วก็แยกออกมาอย่างนี้นะครับปั๊บแล้วก็ ตรงนี้ครับเราเป็นเบาะใช่ไหมครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับปั๊บดึงออกมานะครับ แล้วก็ตั้งนะครับ ก็จะเป็นตู้กดน้ำได้แล้วนะครับ ขออภัยนะครับ เพราะว่าพื้นที่ผมมันนิดเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่เหรียญนะครับ ช่องใส่เหรียญใหญ่มากนะครับเราก็จะมาใส่เหรียญกันนะครับ เริ่มเลยนะฮะพอใส่เหรียญเสร็จปุ๊บกดตรงนี้นะครับ จะเป็นเสียงแคนดรอยแต่ละตัวนะครับ ลองดู ใส่เหรียญอะไรไปเลยก็ได้นะฮะอันนี้เป็นทากะเคนนะครับทาโกะเคนนะครับบัตตะเคนอุนากิเคนนะครับอันนี้คือเสียงที่กลายเป็นมอไซค์นะครับผม นะครับ ซึ่งเวลาหยอดเหรียญเนี่ย พอหยอดไปแล้วเนี่ยมันก็จะแบบไหลเลยนะครับ มันไม่ได้มีที่บรรจุเหรียญหรืออะไรนะครับ โอเค นะเราก็ มาทำให้กลับเป็นมอไซค์เหมือนเดิมนะครับทำให้กลับมอไซค์เหมือนเดิมก็หุบก็อันนี้มาประกบกันนะครับ แล้วก็กดให้ตัวล็อกมันล็อกเข้าด้วยกัน ก็อันนี้ทำเป็นอย่างนี้ แล้วก็พับเบาะนะครับ นะก็ เป็นนี้นะครับ แล้วก็พับไอ้ตรงนี้มาด้วยจริงๆมันจะเอา figure ไรเดอร์โอสมาขี่ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีนะ โอเค เราก็จะมาเล่นลูกเล่นที่ ต้องเอา โทรแคนดอยนะครับ โทรแคนดอยมาเล่นคู่กับมอไซค์นะครับ อันดับแรกนะครับ เอาที่มอไซค์ก่อน โทรแคนดอยถอยไปก่อน เอาที่มอไซค์นะครับ มอไซค์ก็คือไอ้ตรงนี้มันแยกได้นะครับ ก็คือแหกหน้าเขาอย่างนี้ครับปั๊บ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันแยกได้เหมือนกัน ก็เอานี้มาปั๊บ ก็กดให้มันล็อกนะครับ ปั๊บเหมือนกัน กดให้มันล็อกนะครับ เห็นปะมันจะตั้งได้แล้ว โอเคนะครับ ส่วนมอไซค์พักไว้ก่อน มาดูที่อันนี้กันบ้างครับ มันจะมีไอ้ตรงนี้นะครับไว้ให้โหมดกรงเล็บนะครับ ก็คือปั๊บ ปั๊บนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นหัวนะครับ หัวอย่าพึ่งดีกว่า เอาแค่กรงเล็บก่อน เราดูที่ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัวล็อกเข้ากับตรงนี้นะครับ โอเคนะ เราก็กดเข้าไปให้มันล็อกนะครับ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ กดให้มันล็อก เสร็จปุ๊บยังไม่เสร็จนะครับ เอาหัวมันขึ้นมาด้วยครับ นี่หัวสิงโตขึ้นมาแล้วก็กด มีเสียงด้วยนะครับผมนะ ก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นโหมดที่ ลาโตลาต้าใช้นะครับ ก็ เป็นอย่างนี้นะครับ เห็นป่ะตรงนี้ก็เป็นเหมือนลูกกระตานะครับ แล้วก็เป็นปากนะครับ มันก็คิดเนาะ มันก็ช่างคิดนะครับ แล้วเสียงถ้ากดนะครับ เสียงตรงนี้จะเปลี่ยนไปนะครับ มีสองเสียงเหมือนกันนะครับ วิ่ง คราวนี้ตั้งได้แล้วนะครับคราวนี้ตั้งได้แล้วนะ เพราะมี standard นะครับ แล้วก็ลูกเล่นต่อมานะครับ มีลูกเล่นด้วยนะฮะ ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ ก็คือการ ยิงเซลเมดันยักษ์แบบในหนังนะครับ ซึ่ง อันนี้เนี่ยเราต้องทำอย่างนี้เอานะครับ ก็คือ เราวางเหรียญครับ วาง แล้วก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มไอ้ปุ่ม ดำๆตรงนี้นะครับ กด นะครับ แล้วมันก็จะเหรียญมันก็จะกระเด็นออกมานะครับ ถ้าเกิดเรากด เบาๆแค่นี้ มันก็ไหลไปเบาๆนะครับ แต่ถ้าเรากด แรงๆ เอาใหม่กดแรงๆนะ นะครับแรง นะครับ ก็คือมัน แรงแล้วนะครับ ก็คือมันจะแรงนะครับ อีกข้างหนึ่งขอไม่ลองให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนกันแหละครับ เอาละครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ลืม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว เวลาเกือบลืมนะครับ เวลาดึงอันนี้ออกก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็แค่ดึงออกมาเลยครับ เดี๋ยว เอาใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็ดึงออกมาเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีตัวล็อกอะไรนะครับ แต่ก็อย่า ดึงแรงเกินนะครับ เดี๋ยวมันจะ หักนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรีวิวเข็มขัดเบิร์ดอย่างแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวขอหาเวลาถ่ายแป๊บหนึ่งนะครับ ก็แต่ปืนเบิร์ดก็คงปีหน้านะครับ เพราะว่าไม่มีตังค์แล้วช่วงนี้นะครับ ก็ กำลังยุ่งอยู่ด้วยโอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ